เห็นมาก
คือมันมันมันของเรานี่ถ้า
ครับ
เอฟ ซี คนไหนที่เอาไปทำและทำได้เต็มรูปแบบนะ
ครับ
ผมผมรับประกันให้เลยเง่าละเจ็ดแปดโลถึงทุกทุกเง่า
อ่า
ครับแต่ของอาจารย์ทำเองเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ทำเจ็ดแปดโลเนาะ
ครับผม
อาจารย์ปีนี้อาจารย์ตั้งเป้าแล้วว่าคือเง่าละใกล้เคียงห้าสิบโล
ใกล้เคียงห้าสิบโลอ่า
พี่เอาเทียบกับต้นมันตรงนี้
อืม หัวนี่หัวนี่
คือคือถ้าเป็นมันที่แปลงที่อาจารย์ทำน่ะขวดน้ำกับต้นมันน่ะมันเท่ากัน
อืม หันกล้องไปดู กิ่งพันธุ์ที่กำลังคัดให้
อ่าอันนี้กิ่งพันธุ์ที่คัดให้
กิ่งพันธุ์ที่คัดให้ จากจากแปลงซ้ายมือ เออ
เรามาคัดต้นมัน
กี่เดือนนะ
ที่บังคับอันนี้มันมันสามเดือนเนาะ
ครับผม
อ่ามันสามเดือนพอเราเราจะบังคับบังคับคือบังคับรากให้กลายเป็นหัวทุกทุกหัว
ครับอันนี้อันนี้ต้นสามเดือนใช่ไหมอาจารย์
อ่าสามเดือน
ดูครับ โอ้โห นิ้วกว่าๆอ่าประมาณนิ้วครึ่ง
ก็ประมาณนิ้วครึ่งประมาณนี้ ครึ่งอ่าประมาณนี้
หลังจากสามเดือนคือเราจะบังคับให้แสงลงดิน
ให้ให้แสงลงดินเพื่อบังคับให้รากทุกรากมันกลายเป็นหัวให้หมด ตัดอะไรทำไงทำตัดเพื่ออะไร
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยพามาดูแปลงมันนะครับ อ่า มันใหญ่มันยักษ์นะครับ ก็คือมันฟ้าประทานเอง วันนี้ เอ๊ะท่านผู้ชมก็คงจะแปลกว่า มันฟ้าประทานทำไมเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เราจะมาเอา เอาความรู้นะครับ เทคนิคการทำมันที่ได้หัวใหญ่นะครับ อาจารย์ครับ วันนี้ มันที่เห็นแปลกๆหรือต้น หักเนี่ยครับ ทำไมเราถึงต้องตัดครับอาจารย์
คือปีนี้นี่คือปีนี้เราปลูกมันเม็ดสี่สิบนะ
ครับ
เม็ดสี่สิบระหว่างระหว่างต้นนี้มาต้นนี้คือเม็ดสี่สิบก็คืออ่าระหว่างแถวเนี่ยเราปลูกแปดสิบ
อ๋อระหว่าง อืม
เนื่องจากว่าแสงไม่พอ
อ๋อ
พอแสงไม่พอปุ๊บเราจะบังคับหัวคือปีปีที่แล้วแปลงนี้มันได้อยู่ที่ยี่สิบกว่าโลเนาะค่าเฉลี่ย
ครับ
คืออาจารย์จะดันให้มันขึ้นสามสิบกว่าโลทุกต้นตอนนี้
อืม ก็คือ
ฉะนั้นสิ่งที่ สำคัญมากกว่าปุ๋ยคือแสง
อ๋อ ที่ตัดนี้เพื่อจะทำให้เขาได้แสง
ได้แสง ถามว่าต้นเขาเกิดมาเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยเอาเอาก็ได้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณประมาณสี่ห้ากิ่งเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่บังคับอันนี้มันมันสามเดือนเนาะ
ครับผม
ประมาณสามเดือนพอเราเราจะบังคับบังคับคือบังคับรากให้กลายเป็นหัวทุกทุกหัว
ครับ อันนี้ อันนี้ต้นสามเดือนใช่ไหมอาจารย์
อ่าสามเดือน
ดูครับ โอ้โห นิ้วกว่าๆอ่าประมาณนิ้วครึ่ง
ก็ประมาณนิ้วครึ่งประมาณนี้ ครึ่งอ่าประมาณนี้
หลังจากสามเดือนคือเราจะบังคับให้แสงลงดิน
ให้ให้แสงลงดินเพื่อบังคับให้รากทุกรากมันกลายเป็นหัวให้หมด
อืม
คือเราจะไม่ให้มีเห็นไหมบางทีเรากู้มันมามันเรายี่สิบกว่ากว่ารากเรามีหัวแค่สิบกว่าประมาณนี้อันนี้คือบังคับแสงพอบังคับแสงได้ปุ๊บตอนนี้พวกนี้เขาแตกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยช่างเขาตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะฉีดฮอร์โมนทางใบแล้วก็
อือฮึ
บำรุงดินไปก่อนแต่พอมันเข้าเดือนที่แปด
ครับผม
เราจะต้องบังคับให้เหลือต้นเดียวหมดเลย
อ๋อจาก
จากสองสองสองต้นเนี้ย
กิ่ง อ่าสองต้นเนี่ย
เราจะต้องเอาต้นนี้ออก
ครับผม
ให้เหลือต้นนี้ต้นเดียว
อ๋อ
แล้วเขาก็จะมีกิ่งอยู่ประมาณสามสี่กิ่งเรื่องของเขา
แล้วอันนี้เราจะรักษาไว้กี่กิ่งครับแต่ละต้นครับตอนณตอนนี้เลย
อ่าก็ก็ก็ปกติก็คือว่าเราจะเอาไว้อยู่มันมีเท่าไหร่ต้องเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้เพื่อให้เขาสังเคราะห์แสง
อืม
คือจริงๆแล้วเมื่อกี้อ่ามันมันท่วมหัวเนาะมันสามเดือนมันท่วมหัวเราแต่นี่แดดบริเวณนี้มันไม่พอ
ครับ ครับ
เราต้องทำให้ให้ดินมันร้อน
ครับ
ให้ดินมันร้อนเพื่อให้เกิดการสังเคราะห์แสงแล้วก็ส่งส่งน้ำหนักส่งแป้งลงไปที่ดิน
ครับ
และให้ให้รากมันกลายเป็นหัว พอเขากลายเป็นหัวเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะบำรุงให้หัวมันใหญ่
อืม
พอมันลุงหัวใหญ่ปุ๊บมันก็ต้องใช้ใบ
ครับ
อ่าช่วงประมาณในเดือนที่ที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยมันมีเวลาอยู่สี่เดือนเนี่ย
ใบเยอะเยอะแล้วเพราะว่า
เราต้องการใบเยอะแล้วตอนนี้
อ
พอเข้าเดือนืที่แปดปุ๊บตอนนี้เราจะทำแป้ง
ม ครับ
พอเราจะทำแป้งปุ๊บเราก็ต้องมาปล่อยแสงอีกแล้วก็คือเอาต้นต้นนี้ออกให้เหลือต้นเดียว
อ๋อก็ต้องคัดให้เหลือต้นแม่ต้นเดียว
ต้นเดียว อ่า
พุ่มเดียว
พุ่มเดียว
ตอนนี้มันมีสองพุ่ม
อ่า
ซึ่งซึ่งอาจารย์ปลูกมันตรงนี้ก็คือเป็นใช้เง่าปลูกใช่ไหมที่อ่าที่
ใช้ใช้เง่าปลูกอันนี้เง่ามันเง่าเง่ามันที่ตัดเอาหัวออกไปแล้ว
อ่า ใช่ครับ
อ่า
โคนเลยเง่าเลยนะครับ
ก็ก็ประมาณเท่าขาเราอะ
อ่า
อ่าแต่ละโคนแต่ละโคน
ก็ให้ดูก่อนนะครับนี่เป็นท่อนเง่านะครับที่
คนเง่าเง่ามาเลยเง่าเง่าที่ตัดหัวออกเนี่ย
ที่ตัดหัวออกนะครับไม่ใช่กิ่งนะครับ
ตัดหัวออกแล้วก็เอาไปวางเลย
ใช่
อ่า
ครับและนี่ปลูกไปแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้สามเดือนกว่าๆได้ต้องต้องตัดประมาณนี้ใช่ไหมอาจารย์อายุ
ประมาณ ต้องถ้าไม่ถ้าถ้าถามว่าถ้าตัดต่ำกว่านี้ปุ๊บมันก็จะมีปัญหาว่ารากมันอ่ะ บางรากมันไม่เป็นหัว เพราะว่ามันไม่ได้แสง
ครับ
มันก็จะมีสมมุติว่ามันมียี่สิบห้ารากเนี่ย
ครับ
หรือ สามสิบรากเนี่ยเราจะบังคับไง
ครับ
คือการบังคับก็คือใช้สูตรนี้ได้อย่างเดียว
อืม ครับผม
เพราะสูตรอื่นเนี่ยจะไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรไป แดดไม่เผาดินเนี่ยยังไงหัวมันก็ไม่โต
อันนี้เป็นเทคนิคนะครับทำยังไงก็ได้ให้แดดเผาดินช่วงน้องมันอายุ
อ่า สามเดือน
สามเดือนขึ้นไป
สามเดือนสี่เดือนเนี่ยละ
ตรงนู้นก็รุ่นเดียวกันใช่ไหมที่อาจารย์ยังไม่ได้ตัดใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่าเนี่ยที่ที่ตัดออกไปน่ะอ่าเห็นไหมมันที่ตัดออกไปสามเดือนน่ะอ่ะก็รุ่นนั้นแหละครับเนี่ยรุ่นท่วมหัวเรา
ก็สองเมตรกว่าทั้งนั้นเลย
ก็ประมาณเนี้ย
นะฮะนี่
แต่ตอนนี้เราต้องการเพียงแต่ว่าเราตอนนี้คือเราต้องการก็คือว่าเราจะบังคับหัว
ครับ อ่า
อ่าแต่ตอนนี้พอเดือนที่แปดปุ๊บแปดเก้าสิบมันก็เหลืออีกสี่เดือนใช่ไหม
ครับ ครับผม
พอช่วงนั้นน่ะเราไม่ได้บังคับหัวแล้วเราจะเอาหัวใหญ่ เราถึงต้องมาตัดต้นออกให้เหลือต้นเดียว
อืม
ครับต้นเดียวมันอาจจะมีสามสี่กิ่งเรื่องของเขา
อืมครับ ครับ
แต่ตอนนี้ปีหน้าเราก็ได้แค่มันที่เราไปปลูกเราก็ได้แค่เท่าไหร่สองท่อน หรือท่อนเดียวเราจะใช้เฉพาะท่อนกกๆเงี้ยครับแต่มันจะใหญ่มันจะใหญ่เท่าแขนเราเนี่ย
อ๋อ อ่า อันนี้ เท่ากับว่าเราจะใช้แค่ หนึ่งหรือสองท่อนในการ
ครับประมาณนี้
อู้อาจารย์มันสามเดือนกว่าทำไมเขาไม่ไม่ยังไม่ทิ้งใบเลยครับ
อ่าเนื่องจากว่าปุ๋ยปุ๋ยของเราน่ะอัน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 นี้แปลงนี้ยังทิ้งเร็วนะเพราะว่าฉีดระเบิดหัวแปลงที่ยังไม่ได้จะฉีดระเบิดหัวหนักๆอ่ะเขายังไม่ทิ้งใบยังใบแรกยังเหลือ
ยังอยู่ข้างล่างอยู่ ครับ ครับ อืม
ก็ ตัวนี้คือที่มันไม่ทิ้งใบเพราะว่าหนึ่งในปุ๋ยที่เราทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราจะมีแมกนีเซียมซัลเฟต
ครับ ครับ
แล้วก็มีแคลเซียมไนเตรต
ครับ
เสร็จแล้วก็มีตัวโบรอนค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
เพราะว่าเราใส่ไปในเนื้อเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ของเราเราจะเห็นว่าเนี่ยที่ดำๆนี่นี่
อืม นะอ๋อ
นี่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 แล้ว
ที่มีร่องรอย
อ่าอันนี้อันนี้นี่ที่ที่ปีลองกล้องล่องกองไว้เนี่ยอ่า
กองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า
เราจะเห็นว่าเราใส่ปุ๋ยพวกนี้เข้าไปเนี่ยดินมันจะไม่ค่อยแน่น
ครับ อันนี้เป็นอินทรีย์เคมีเนาะที่
กับเป็นเป็นอินทรีย์เคมี แต่ว่าเคมีไม่ใช่มาก
ที่
เคมีไม่ใช่เคมีที่เป็นกระสอบแบบเป็ดสูสิบห้าสิบห้าเอาเคมีมาหมัก
เอามาหมักกับปุ๋ยอินทรีย์ครับ
เอามาหมักกับอินทรีย์คือหมัก ถ้าเราเอาเคมีมาผสมกับอินทรีย์ปุ๊บตัวนั้นมันเป็นเคมีอินทรีย์โดยตรง แต่ของเราเป็นอินทรีย์แบบเขาเรียกว่าไบโออินทรีย์
อื ม ไบโออินทรีย์
อินทรีย์กับอ่าเป็นเป็นเป็นไบโอเป็นไบโอก็คือว่าให้จุลินทรีย์มันกินพวกจุลธาตุของเคมีให้หมดแล้วถ่ายมูลออกมาพอถ่ายมูลออกมาปุ๊บเราก็เอามูลเขามาตีผลละเอียดแล้วก็โรยพวกนี้มันจะทำให้ดินของเราไม่แน่น
อา อืม ครับ อืม
จะเห็นได้ว่าแปลงของที่ที่ทำอินทรีย์แบบนี้เนี่ยฝนตกยังไงก็ไม่แน่นเดินยังไงก็ยังตีนนุ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตลอดเวลา
แล้วอาจารย์ครับ เราใส่เยอะประมาณเท่าไหร่ครับ อย่างเนื้อที่ประมาณ
ปกติก็หนึ่งเอาง่ายๆคิดเป็นต้น
อ่า ต่อต้น อ่า
หนึ่งช้อนแกง
หนึ่งช้อนแกงต่อหนึ่งต้น
อ่า
ก็แบบที่อาจารย์ใส่เนาะก็คือระหว่างต้นเลย
อ่านี่แหละนั่นแหละก็คือหนึ่ง เนี่ยเนี่ยก็อยู่แถวไปกัดกัดกัดไปเพราะว่ามันเราปลูกนอนอันนี้เราก็ใส่ตรงกลางไปเลยหนึ่งช้อนแกงพูนๆก็โยนลงโยนลงโยนแล้วก็เหมือนใส่ปุ๋ยเคมีเท่ากัน
อืม อ่า อ่า ก็ใส่ระหว่างกลางเลยแต่ละต้นละต้น
ครับ ครับ
ระหว่างแปดสิบเซนเนาะ
อ่าถ้าสมมติเราปลูกแปดสิบก็ใส่ตรงกลางไปเลยครับคือคืออย่าลืมว่าปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยถ้าเราเอาเคมีมาใส่ตรงนี้มันจะแข็งเลยนะ
ครับ นะครับผม
เนี่ยตรงนี้มันจะแข็งโป๊กเลยครับ
อ่า ถ้าเป็นเคมีมันจะแข็ง
ถ้าเป็นเคมีจะแข็งแต่ตัวนี้มันเป็นอ่ามันเป็นมันเป็นอินทรีย์ที่เขาเรียกว่าไบโอโปแทสคือเรามาหมัก
อ๋อ แต่ตอนนี้ซุย อืม
มันก็จะกลายเป็นไบโอมันจะไม่แข็ง
ครับ
พอมันไม่ใช่เคมี
ครับ
มันก็ไม่ระเหยเพราะมันเป็นไบโอมันโดนน้ำปุ๊บรากพืชก็กินมันโดนน้ำปุ๊บรากพืชก็กิน
ครับ อืม เขาว่าค่าของปุ๋ยมันก็ไม่ระเหิดระเหยไปกับอากาศ
มันเพราะมันเป็นขี้จุลินทรีย์ไปหมดแล้วแต่มันเป็นธาตุของ เอ็น พี เค เหมือนเดิม
งั้นเราใส่ตอนไหนก็ได้ครับฝน
ใส่ตอนไหนก็ได้แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่ก่อนฝนตก
ต้องใส่ก่อนฝนตก
ตกครับ
อ่า
คือเนื่องจากมันไม่มีการระเหยเพราะเพราะที่ในกลุ่มที่เข้ามาหาอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
โดยหลักๆแล้วจะให้ใส่ปุ๋ยแล้ง
อืม
ๆแล้งเท่าไหร่ก็ยิ่งไปใส่
มีนาเมษา
ก็แล้วแต่
กุมภามีนานี่ช่วงฝนยังไม่มาใส่ได้
ใส่เลยครับ
อย่าง
แต่ว่าตัวหลักๆก็คือว่าเราปล่อยเนี่ยนี่อันนี้อันนี้ใส่ใส่ก่อนฝนลงนะ
ครับผม
ช่วงที่มันแล้งๆเมื่อกี้ที่ว่ามันในเขตพัทยากลายเป็นใบร่วงกันอ่ะ
ใช่ครับ
อ่าลายแดงลงอ่ะแต่แปลงของเราจะไม่มีไม่มีลายแดงนะ
ครับผม ครับ
ทุกแปลงของเราจะไม่มีลายแดงเนื่องจากว่าเราเราใส่ธาตุอาหารกลุ่มอ่าไม่ว่าจะเป็นสังกะสีอ่าทองแดง
อืม ครับ
นิกเกิลคลอรีนโมลิบดีนัม
ครับ ครับ
อ่ากลุ่มกลุ่มจุลธาตุน่ะ
ครับ
ค่อนข้างจะเกินมาตรฐานที่กรมวิชาการกำหนดื
อ ม
ฉะนั้นใบมันเราจะไม่ร่วงและข้อดีของเราอย่างหนึ่งก็คือว่า มันไรแดงเพี้ยแป้ง ไม่สามารถเข้าถึงใบมันของเราได้
เนื่องจากอะไรอาจารย์
มันแข็ง เพราะกลุ่มนี้มันจะมีจุลธาตุเยอะ
อ๋อ ครับ
จุลธาตุก็คือกลุ่มกลุ่มที่ผมพูดเมื่อกี้น่ะตั้งแต่สังกะสี
ครับผม
นิกเกิล ฟอสฟอรัส ไอ้ไม่ใช่ฟอสฟอรัส ไอ้ทองแดง โมลิบดีนัม อ่า กลุ่มนี้คลอรีนพวกนี้
และ
กลุ่มนี้ถ้ามันอยู่ในใบพืชเยอะๆ
ครับ ครับ
และตัวสำคัญที่แมลงไม่เข้าหาพืชเลยเนี่ย คือกำมะถัน
อ๋อ ก็อยู่ในนี่ด้วย
กับ ก็ลองคิดดูว่าหมาขี้เลื้อนน่ะ
อยู่ใน ครับ
มันยังมีขนมาเต็มตัว
อ่า มันยังหายได้นะ โอ้เขาก็ว่าตอนนี้มันก็สามารถป้องกันโรคด้วย
<laughs> อ้าว
บำรุงดินได้ด้วย
ครับ แต่กำมะถันเนี่ยเราจะใช้เนี่ยไม่ใช้ใช้กับสัตว์ก็อีกเกรดหนึ่งใช้กับพืชก็เป็นเกรดหนึ่ง
อืม ครับ อ๋อ แต่ แต่เป็นตัวเดียวกัน
เป็นตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าเขาก็จะมาคัดเกรด
ครับผม อาจารย์แล้วต้นมันที่ตัดยอดๆแล้วกองไว้อย่างนี้ เอากองไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็ เอากองไว้อย่างนี้นะมันกลายเป็นปุ๋ยของมัน ปีหน้าก็ไถกลบไปแค่นั้นเอง
อ๋อ อืม
ครับ แต่ต้นมันที่เขาขายยังไม่สู้ของอาจารย์นะ
ครับ
อาจารย์ที่ตัดทิ้งสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู
อ่า อาจารย์ อันนี้ก็คือตัดทิ้งไปเลยครับ ก็เหลือไว้ทำพันธุ์ปีหน้าก็ประมาณ หนึ่งถึงสองท่อนเท่านั้นเอง
อ่ะอันนี้ต้นมันอาจารย์ก็ประมาณนิ้วหนึ่ง
นะ อันนี้
เกือบนิ้ว
มันสามเดือนที่ตัดทิ้งเพื่อแตะแต่งกิ่งนะครับ
อ่า
โอ้ย ปลำปลเหลือ
ก็ก็ถามว่าเอาไปปลูกได้ไหมปลูกได้ครับ
นี่ปลูกได้เนาะ
ครับปลูกได้ ก็บางคนเขาก็เก็บไปปลูก
เสียดาย
แต่คือของอาจารย์จะไว้นี่แหละประมาณไม่เกินหกสิบเจ็ดสิบเซนถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราจะบังคับหัว
ครับ อืม
คือคือผมผมบอกทุกคนนะว่าถ้าคนทำมันประมาณไม่เกินสามสิบไร่สี่สิบไร่เนี่ย
ครับ
ผมแนะนำให้ทำเพราะว่าหนึ่งเราอย่าลืมว่าเราปลูกมันเนี่ยเราได้แค่หกเจ็ดตันหรือสิบตันเนี่ย
ครับ
สำหรับอาจารย์แล้วไม่คุ้มนะ
ถือว่าไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเพราะว่าอาจารย์ไม่เคยทำมันไร่ละหกเจ็ดแปดตันสิบตัน
โอ้ ตาย
มันจะคุ้มได้ไงใช้เวลาหนึ่งปีเท่ากัน
อืม ใช่
มันยังไม่เต็มที่นะ
อืม
เนื่องจากว่าปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่
อืม
กำลังขยายเลย
เนื่องจากว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ
หาคลิปตามธรรมชาติแล้วอาจารย์
เอาก็แทบจะปะนั่นได้ฉีดฮอร์โมนอยู่สองเที่ยว แล้วก็ฉีดอันนั้นอะไรนะจุลินทรีย์เอสพีแปดแปด
โอ้พี่เอามือใส่ดิเอามือใส่กับหัวลงมันเลยโอ้โห
มือน้อยไปแล้วมือน้อยไปแล้วก็ถามว่าได้ไหมเงาละประมาณ แต่ไม่ถึงสิบโลนะอ่าบอกตรงๆ ถามว่าประมาณแปดเก้าโลได้ แต่จะสิบหรือไม่สิบนี่ก็ค่อยว่ากันตอนกู้
เรากู้ อืม
แน่นหมดแล้วครับ